เสียงเรียกเข้าโทรศัพท์เป็นสัญญาณของการติดต่อ แต่ใครจะรู้ว่าเสียงที่ดังในคืนนั้น ไม่มีใครอยู่ปลายสาย สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการกระจกซ่อนเงา พบกับผม ชีวิน ที่จะนำเรื่องเล่าประสบการณ์จริง เกี่ยวกับเรื่องผี วิญญาณ และปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ จากผู้คนหลากหลายอาชีพที่มาถ่ายทอดให้พวกเราฟังในรายการใหม่อย่าง เรื่องเล่าจากรัตติกาล ถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดี ผมขอเตือนว่า อย่าฟังคนเดียว แขกรับเชิญคืนนี้เป็นเรื่องของคุณพศที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง EP 42 เสียงเรียกเข้าจากความมืด สวัสดีครับ คุณพศโทรมาจากที่ไหนครับ
สวัสดีครับคุณชีวิน ผมโทรมาจากยะลาครับ
เป็นเรื่องของคุณพศโดยตรงเลยไหมครับ
อันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนของผมฝากมาเล่าครับ
โอเค งั้นเชิญเล่าประสบการณ์ที่เจอมาให้พวกเราฟังได้เลยครับ
ย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อน เพื่อนสนิทของผมชื่อแดน มันเป็นคนที่ชอบสะสมของเก่ามากๆ ไม่ว่าจะไปเที่ยวที่ไหน ถ้าเจอร้านขายของเก่า มันก็จะแวะเข้าไปเสมอ จนวันหนึ่ง มันไปเจอโทรศัพท์บ้านรุ่นเก่า ที่ไม่มีใครใช้แล้วที่ตลาดมือสอง มันรู้สึกถูกใจตั้งแต่แรกเห็น ก็เลยซื้อกลับบ้าน แล้วนำมาตั้งไว้ที่ห้องนอน ซึ่งตัวมันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมไม่เอาไปเก็บที่ห้องเก็บสะสมของเก่า ช่วงแรกไม่มีอะไรผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียว แต่หลังจากนั้น โทรศัพท์ก็เริ่มมีเสียงเรียกเข้าดังขึ้นในตอนดึก ทั้งๆที่โทรศัพท์รุ่นนั้นไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ตอนนั้นแดนไม่ได้กลัว เพราะมันเคยเกิดเหตุการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับของเก่าที่เขาซื้อมาบ่อยๆ แต่ไม่นานความแปลกเหล่านั้นก็จบลงเป็นปกติ เขาก็ปล่อยเลยตามเลย เพราะคิดว่า เดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเช่นเดิม แต่ในครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมนะสิครับ เพราะเมื่อมันเกิดติดๆกันหลายวันเข้า มันก็เปลี่ยนเป็นความรำคาญ จนคืนหนึ่งที่เสียงเรียกเข้าดังขึ้น แดนตัดสินใจลองรับสายดู เพราะอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรต่อไป แต่มันก็ไม่มีเสียงพูด มีเพียงสัญญาณซ่าๆ และเสียงลมหายใจแผ่วๆ ที่ลอดผ่านสายมา แดนจึงวางหูลงที่เดิมแล้วนอนต่อ คืนต่อมา แดนได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมากลางดึก มันลุกขึ้นนั่ง แล้วก็เห็นเงาคนยืนอยู่ปลายเตียง แต่พอเปิดไฟที่หัวเตียง เงานั้นก็หายไป หลังจากนั้นแดนจึงติดกล้องวงจรปิดภายในห้องนอน และเขาก็พบว่า ภาพบนจอปรากฏเงาของใครบางคน เดินอยู่ในห้องนอนทั้งคืน ในตอนเย็นวันต่อมา แดนเลยเอาโทรศัพท์ไปเก็บไว้ในห้องเก็บสะสมของเก่าเหมือนชิ้นอื่นๆ ซึ่งวันนั้นก็ผ่านไปได้ดี แต่เช้าวันต่อมาก็สิ่งที่น่าแปลกใจเกิดขึ้น เพราะโทรศัพท์เครื่องนั้นกลับมาตั้งอยู่ที่เดิมครับ แดนเริ่มกลัวขึ้นมาเขาเลยเอามันกลับไปเก็บอีกครั้ง โดยครั้งนี้มีการล็อกประตู เพื่อเป็นการมั่นใจว่ามันจะไม่ออกมาอีก แต่ก็ผิดคาดครับ เพราะถึงแม้จะล็อกประตูแล้ว แต่มันก็กลับมาอยู่ที่ห้องนอนเองจริงๆ คราวนี้ แดนตัดสินใจเอาไปทิ้งให้ไกลจากตัวบ้าน เพราะคิดว่ามันน่าจะจบทุกอย่างได้ ตามเดิมเลยครับ วันต่อมาโทรศัพท์ก็กลับมาอยู่ที่เดิม แดนตกใจจนทำอะไรไม่ถูก มันเลยขับรถเอาไปทิ้งไกลกว่าเดิม แต่ไม่ว่าจะทิ้งที่ไหน โทรศัพท์เครื่องนี้ก็จะกลับมาอยู่ที่เดิมทุกครั้ง จนแดนเริ่มจะคุมสติไม่อยู่ มันจึงโทรไปคุยกับทางบ้าน พ่อแม่แนะนำให้แดนเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นกลับมาที่บ้าน และจะพาไปหาพระที่นับถือ เช้าวันต่อมา แดนหยิบโทรศัพท์เครื่องนั้นแล้วขับรถไปยังวัดแถวบ้าน ที่พ่อกับแม่ของเขามารออยู่ก่อนแล้ว พ่อส่งโทรศัพท์เครื่องนั้นให้กับเจ้าอาวาส ท่านหลับตาลงครู่ใหญ่ก่อนจะบอกว่า เจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ยังคงหวงของอยู่ เพราะมันเป็นสมบัติเดี่ยวที่ลูกชายสื่อไว้ให้ ที่เขาตามแดนไม่ปล่อย ก็เพราะว่าแดนคล้ายกับลูกชายที่ออกจากบ้านไปทำงานที่อื่น แต่ภายหลังก็ไม่สามารถติดต่อได้ จนกระทั่งเขาล้มป่วยและตรอมใจตายไป วิญญาณของเขาก็เลยผูกติดกับโทรศัพท์เครื่องนี้ หวังแค่จะอยู่ใกล้ลูกชายในสักวันหนึ่ง แดนบอกว่าพอฟังแบบนี้ก็รู้สึกสงสาร แต่การจะเอาโทรศัพท์ไว้ใกล้ตัว ก็ไม่น่าใช่เรื่องดี มันเลยถามว่าจะช่วยอย่างไรได้บ้าง เจ้าอาวาสจึงหันไปพูดอะไรพึมพำกับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะหันมาบอกว่า จะรับโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ที่วัด และจะชวนดวงวิญญาณให้ฟังธรรม เพื่อจะได้มีบุญแล้วไปยังภพภูมิที่ดีขึ้น แดนกับพ่อแม่เล็กกราบลาแล้วออกมา หลังเกิดเรื่องแล้ว แดนก็ไม่ซื้อของเก่าเข้าบ้านอีกเลย แถมของเก่าที่มีอยู่ มันก็เอาไปขายถูกๆแบบยอมขาดทุน เพราะไม่อยากเก็บอะไรแบบนี้อีกแล้ว เรื่องนี้มันอาจจะไม่น่ากลัวเท่าไหร่แล้วก็ยังเป็นเรื่องที่สั้นมากๆด้วย
โอ้ ไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ว่าจะสั้นหรือยาว เรารับฟังทั้งหมดครับ ถือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน แต่จะว่าไปของเก่านี่ก็น่ากลัวนะครับ เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันเคยมีประวัติอะไรมาก่อน ถ้าโชคดีก็เจอของเก่าดี แต่ถ้าซวยหน่อย ก็จะได้ของแถมแบบนี้มา ถ้ามองอีกมุมก็น่าสงสาร เพราะไม่รู้ว่าลูกชายของวิญญาณตนนั้นอยู่ที่ไหน เขาจะรู้ไหมว่า แม่ไม่อยู่แล้ว ขอบคุณสำหรับเรื่องเล่าจากคุณพจน์ด้วยนะครับ แล้วคุณล่ะ ถ้าคุณชอบสะสมของเก่า แล้วเจอของถูกใจ คุณเลือกจะมองเฉยๆ หรือซื้อกลับเข้าบ้าน ขอบคุณที่รับฟังรายการกระจกซ่อนเงา กับเรื่องเล่าจากรัตติกาล และขออภัยในการออกเสียงบางคำที่ผิดเพี้ยน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ